อือฮึ
ใส่บอกเผ็ด
สบายดีสบายดีทุกคนสบายดี เอฟ ซี ที่น่าฮักยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องซ่องหยัง สองไอ้น้องสาวลาวคำม่วนนะทุกคน อ่ามื้อนี้กะบ่เห็นน้องตุ๋ยแล้ว มาเห็นต่ายกับเอ้ยเกดเนาะแม่นบ่
เห็นอยู่ตู้เป็นตะกอง
เอ้ยเกดตากล้องของเฮาอ่ะแม่เอาได้ยินเสียงอีก
เปลี่ยน
ให้อันน้องตู้เพิ่นเป็นตากล้องของเฮาเนาะมื้อนี้ทุกคน มื้อนี้เฮาสิพาทุกคนมาเฮ็ดหยัง
เฮ็ดซัวขี้เหลา
สัวคิด
ตัวขี้เหล้าเนาะทุกคน
อ่า
นี
อ่าน้ำ
่
อันนี้น้ำขี้เหลา
ขี้เหล้าอัน ขี้เหล้าต้มเลยทุกคน
เหล้าขาวเหล้าเด็ด
อ่า แม่นขี้เหล้าต้มเนาะ
น้ำน้ำมันละเป็นเหล้าขี้มันเอามาเฮ็ดซัวกิน
แม่น
หรือว่าไปเกลือเป็ดเกลือไก่เกลือหมูก็ได้นะทุกคนเนาะแต่ว่า
เอา
ได้
เลยมาตี
มา
เอากา
อัน วัตถุดิบของเฮาเนื่องเลยน้องตู่มีหยัง
อ่าตัวที่แนะนำเลยทุกคนวัตถุดิบก็มีหนึ่งมีผักซี ผักซี เนาะผักซี แล้วก็ หอมเสริม หอมเสริมหมักถั่วส้มผักอะไรอย่างเงี้ยนี่ มีหลายอย่างนะทุกคนเนาะหมักเพชร
มาแข้งบ่มีเนาะ
อันโอ้มีแมงวันมานะ <laughs> แล้วก็อันนั้นเนาะหมัก
มะเขือเออมะเดื่อ
เดือ หมักเดือหมักหุ่ง หมักเขือ หมักกระถิน อันนี้ใบหยัง
ใบอันเมียงก็ใบมะนาว
ใบมะนาวเนาะทุกคนเนาะแล้วก็เครื่องปรุงก็จะมีปลาแดก คือคือเฮาเฮ็ดซัวเฮ็ดหยังแหละทุกคน
นางเอกของเรื่องของเฮานะ
นางเอกของเรื่อง เอ้ยตายเปล่านี่คือนางเอกของเรื่องเนาะทุกคนเนาะ
อืมแม่นนะ อ่ะเริ่มกันเลยบัดนี้
อ่า
ให้เฮ็ดหยังนี่ให้เฮ็ดหยังซอย
เอาไปได้ เอาซอยเอาฟางมะฮูหอมก็ได้ซอยเตรียมซอย
โอ้ฟัก ฟักมะฮุ่งซอยพุ่นมา
ดีๆเอาน้ำมาใส่ซอยกวนกันเลยเอาผักกาดค่ะ
เอาอะไร แบบเฮาบ่เฮ็ดใส่อันนี้กันเลยบ่
อ่าซอยกวนใส่กันใส่ผักกาดก่อนก็ได้
โอ้นี่นี่
น้ำสิปรุงน้ำขี้เหลาซะ
โอ้
นี่สิเป็นไฟปรุงน้ำสัวเนาะ
อืมเพิ่นเริ่มปรุงแล้วทุกคน
แป้งนัวใส่ลายบ่ใส่ลายบ่ใส่ลายแสบลายอีกบ่
ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย
ใส่น้ำตาล
กะสิประมาณนี้นะทุกคนเนาะเอ้ยเกียรจะบ่นักอันเรื่องอันเป็งนัวเนาะ แต่สำหรับอัน
อันนี้น้ำตาล
ไปตายกับตู้สมปะ
บ่ใส่มันนี่เลยบ่นี่ ใส่มันนี่เลยบ่
ฮะใส่มาก็ได้ ใส่มาก็ได้
ใส่มาเลย อ๋อ
มากินมะเขือแดงนี่ค่ะ
เออ ก็ได้
กะสิประมาณนี้นะทุกคนเนาะ
กะปริมาณแล้วแล้วแต่ผู้มักเด้อนี่ค่ะผู้มักบางกับบาง ผู้มักหนากับหนา
แค่นั้นเลยละ
กะสิซ้ำนั้นเนาะทุกคนเนาะ ปลาตะกองเฮาไม่อย่างนะเกลือเนาะ
เกลืออันนี้ค่ะ
มีเกลือในมีปลาแดกในทุกคนเด้อบ่ให้เข้มกับบ่ฮู้นะสิเว้าแล้วเนาะ
อันนี้ข้าวคั่ว ใส่ให้มันหอม
ปลามีจุดๆๆอีก
มัก ละลาย
มะเขือนี่ก็ซอยบ่นี่
อืม
แต่ละอย่างแม่นซอยบ่บ่ไอเกด
ซอยหมด
อันเป็นใบมากอันนั้นด้วยซะ
ซอย
ซอยบางๆซอยบางๆเนาะ
เด้อบักเพชร
ถนัดถนัดถนัดเรื่องซอย
มักเพชรบ่นี่มักเพชรบ่เนี่ย
อันแล้วแต่เนาะ แนวใดก็ได้
เพราะว่ายังสิซอยใส่อยู่อ้าวจังไหนสดบ่ได้เนาะ
ผักซี ผักซีก็ได้ซอยบ่นี่ได้
พอ
จังไหนสด
ซอยมั้ย
ทุกคน
บ่ได้แล้วเนี่ย
อันนี้ก็ได้ซอยมันเลยบ่เนี่ย
อัน
ซอยหอมลำพันจะใส่ลายหอมลำ
บ่ได้มัก บ่ได้มักเผ็ดปานใดนะทุกคนเบิ่งน้ำจนเด้งอึ้งป่างเลยนะทุกคนเนาะ
อืมยังใส่ดูโดดอีกได้
ทางพีก็ได้
อ้าวปลาแดกบัดนี้
ยังปลาแดกทุกคน
ปลาแดกน้องตู้บัดนี้
ปลาแดกน้องตู่เฮ็ดขายดีดีเลยเพราะว่าเมนูอย่างก็มีปลาแดกเบิดหั้นนะ
นางประเดก
มีตำเอาเนาะบ่ได้ซอย
มักเดืออะไรแม่นต่ำเด้อทุกคนเด้อไปใต้ซอยอย่างหอมหอม
ซอยอันไม่หยังก็ใบหยังเอ้ยเกะ
ใบมะนาว
ใบมะนาวนะทุกคน
ใบมังนาวเนาะทุกคน
อืม ปอตก
พ่อเป็นลูกไผ่แม่เจ้าได้อยู่บ่
เฮ้ยบ่ได้พากันนะ
พ่อบ่ซ้ำนี้เกด
อืม
พ่อแล้วเนาะ
อันทุกคนเด้ออันเว้าพื้นเรื่องอันซัวขี้เหล้าขี้หยังและแม่นั่นเอ้ยเกดเพิ่นถนัดเนี่ยนะทุกคนเนาะ
เวลาเอาไปตำ
เพราะว่าอัน
ปับปับ
ส่งไอ้น้องเฮาเราสิบ่ถนัดเรื่องนี้เนาะทุกคนเนาะนี่
เพราะว่า อันนี้เป็นอาหารภาคใต้
โอ้อาหารภาคใต้เด้อทุกคนเด้ออันนี้จะเป็นอาหารขึ้นชื่อของภาคใต้เพิ่นว่าภาคใต้ของลาวเนาะ
แม่นบ่ แม่หยังอันแม่หยังก็ ปักเซ
เออสาวลาวใต้เด้อจ้ะ
อ่าแม่นละสาวเล่าตาย
สาวลาวใต้เออเอ้ยพุทธสอนคือสิฮู้เนาะทุกคนเนาะเพราะว่าสาวลาวใต้หั้นนะ
ไป
นี่จะเป็นอันเมนูขึ้นชื่อเนาะ มะเขือกับซีซอยประมาณนี้ค่อยว่าซอยๆบางๆเนาะเอ้ยใต้
วางโพดนี่ค่ะ
ซอยแบบว่าเป็นกรุบกรุบหั้นนะแบบเฮาย่ำเป็นท่อนเป็นท่อนคือมักอันหั้นนะ
อ๋อ
มักถั่วนี่นะทุกคน
แบบนี้แหละมันแซ่บ
นี่ทุกคนอันนี้ที่เพิ่นซอยแล้วเนาะสมพักเฮาก็ อันอย่างเครื่องที่ ซอยไว้นี้แล้วจังมาลงบาทเดียวเลยทุกคนเด้อ เพราะว่าอันเอ้ยเกะเพิ่นปรุงน้ำแล้วเรียบร้อยนี่น้ำ ก็เท่าต้องมาเอาลงทุกคน
ชิมเบิ่งดู
ชิมชิมกันเด้อ
จังได๋สิว่าสมโพด
อืมแซ่บได้ แซ่บแซ่บทุกคน ใส่เบื้องมักเดือ
เรือสิได้กินอยู่บ่นะ
ให้เพิ่นตำมักเดือก่อนเนาะทุกคนเนาะแล้วเราจังมาเจอก่อนกันตอนที่เพิ่นผสมเครื่องแล้วเลยเนาะทุกคนเนาะแบบนี้
อัน
ตามแล้วอันนี้ค่ะ
คนเอ้ยเกตต่ำแล้วนะทุกคนเนาะเพิ่นก็จะเอาลงไปเลยมักเดือเด้อทุกคนเด้อ
ตาม เรือ
เพิ่นเอาลงลงอันกระซ้ำแล้ว อันทุกคนมีเบื้องหลังอีกแล้วทุกคนเด้อเบื้องหลังเฮา ป่าตะปูเฮ็ดขนาด กระเปียกเลยทุกคนผู้ บ่ได้มากินเฮ็ดปานใดเนาะ เบื้องหลังซับซาอันไอเกตอันปรุงนี้แล้วเนาะทุกคนเนาะ
ลืม
ลงเลยบ่เนี่ย
เอาลงบัดนี้
ว้าว
อ๋
อ๋อทุกคน
ป้าตัวคนใส่หอมดาบลายขนาด
เพิ่นมักไปตายเพิ่นมักติบ่ อืมลงบัดเดียวเลยขึ้นงอหมักเพชรหนนะ
<laughs> ไปถือถือว่า
คืองอหมักเพชรขนาดทุกคน อืม
ยืมดู ใส่บอกเผ็ดป่นค่ะ
บ่เมาบ่
บ่บ่เมาได้
เป็นอะไร
ฮะ
บ่เมา
อันเอ้ยใต้เพิ่นถามว่าโบเมาบ่ปะ
ยันบ่เมา
โบเมานะทุกคนเนาะไอ้เกดว่าโบเมา
เป็นน้ำจืดมันเด้อันนี้ค่ะใส่แล้ว
ปลาเดะใส่ละ
อืมแต่เซฟนะทุกคน
คือบ่มีกลิ่นหอม
ข้าวคั่วมันบ่อยากหมายปานใดบ่
อืมเห็นแล้วจะว่าบ่หอมฮอนพี่ควรมาหอม
หอมอยู่บ่
กลิ่นฮะ
บ่หอมปลาแดกนะ
เอาซิมซิมซิมค่ะ
กลิ่นหอมได้ยังไง
บ่ ซีมกันเด้อทุกคน ขอซีมก่อน
โอ้ตายห่า
ยังบ่ได้ใส่สมผักเลยนี่ให้ชิมตอนมันใส่ก่อน
เป็นได
อืม
แซ่บบ่
ครับ
เด้ออันนี้ก็ชิมก่อน
ทานากะซีปอทุกคนเฮ็ดขนาดไปก็ได้
บ่มีอันหัวสังไข่ใช่ปะ
บักใหญ่ บ่
อืม
อืม ซีมบ่หรือว่ากินนี่เดี๋ยวนี้เฮ็ดได้เลยอยู่เดี๋ยวนี้ซีมนะทุกคนเนาะ
ซีม
ใส่ก่อนหน่อยหน่อยใส่ก่อน
เฮ้ยเอ้ย
ใช้ไปได้บ่
อืม
อืม
สาวพันปีนะทุกคนเนาะ
แค่มันนะ ใส่มรสมันบ่เค็มดอก มันจางนะ
ป้ายังสูบบ่ได้
เกดยังยานสดบ่ได้นะทุกคนเนาะไปแดกตู้คมมานัวว่าอีบ้า
พอบ่
อืมปลาแดกนัว
ใส่บ่นี่ฮะ
ใส่
ส้มพักทุกคนตามด้วยส้มพักน้ำหลังนะทุกคน นี่
ประเภทเด้พอบ่
มะเขือพอแล้ว
แล้วบ่แล้วแต่มัน
เอานะทุกคนเนาะอันถ้าไปเจอกันตอนที่ตั้งพักเข้าซะเนาะทุกคนเนาะ
เอามาทุกคนมานี่กับ ไอ้เกดเพิ่นเฮ็ดอหย่างก็ไม่หยัง
ตัวขี้ดาว
สัวขี้เหล้า
ซัวขี้เหล้าเนาะทุกคนเนาะหรือว่า สาวเราไต้บ่แม่นซัวขี้เหล้าสาวเราไต้เนาะ
อาหารขื้นชื่อทางพากใต้
เออ
เนาะสัวขี้เหล้าเนาะทุกคน
อืม ทำบ่ฮู้เนาะเอามาเลยทุกคนมากินลองเบิ่งใต้กันยังบ่ทันเคยกินเนาะ
มาเด้อมาเด้อ
ว่าอัน สาวอัน ภาคใต้คือเฮ็ดให้กินนะทุกคนเอาเจ้าเริ่มก่อน
อ่า อ่านี่ตอนบักเพชร จะจ้า
อืม
เป็นไร
แซ่บนะ มาเด้อมากินน้ำกันเด้อ
ออกมาแต่ก็ต้องเพชรคือกันแต่ว่ามันเพชรสองอัน ส้มพักนะทุกคน
อืมเนาะไปกันเลย
อ่า
แซ่บ
รสชาติออกสมๆหวานๆมันบ่เป็นแนวใด
คุณผู้ชมหวานๆเนาะ แซ่บอ่ะ ยัน ยันกินแล้วมันเมาค่ะนะ บ่เมาได้
เมาบ่ไอ้เกด
บ่เมาเพราะว่า
บ่เมาเนาะ
มันเป็นน้ำจืดมัน
อันแถวทางปากเซ่อะเพิ่นเฮ็ดขายนำใดแม่นบ่
แมน อยู่ปากเซ่เขาเฮ็ดขาย
แม่นเพิ่นเฮ็ดขายนำเลยไต่
บ่ บ่ฮู้ซ้ำเลยนะ
เอามาเพชรกัดกับปีก็ได้นะ
ได้บ่
อืม
ได้
บ่
อ่า บางคนเขาก็มากหลาย มะเพชรคุยกับปี
อืม มาเด้อทุกคน มากินน้ำกันแซ่บแล้ว
มาเด้
น้องตู่เพิ่นน้ำลายแตกบ่
อ อืม
แตกหั่นแหละ
คันว่าอยู่ บ้านเขาอ่ะไอ้ไอ้เอ้ยทางใดอ่ะมีก็ลองให้กินบ้างเด้อทุกคนเด้อแซ่บอีหลี
เป็นเป็นไปได้เอามาอันสู้ส่งไอ้น้องเฮ็ดให้กินก็ได้
เนาะ อืมมันก็ได้ให้อันโอเค
บ่แม่นส่งไอ้น้องไอ้เกดเป็นคนเฮ็ดนะทุกคน
ไอเกดให้ได้กินนะทุกคนเนาะ
ปอ
ว่าเต็มเลย
อะกะ
เต็มเลยหลาย
อะอะเฮ็ดอะไรเฮ็ดแหล้ว
เอามาแบบนี้ทุกคน
เพราะว่าตู้ก็ยากแล้ว
น้องตู่กับอัน
อยากซีมแล้ว
ทีมงานเฮากับบอกหลายๆหลายคนอยากกินแล้วก่อนเฮา เฮากับไอเกดกับ น้องตู่กับอันนั้นเฮากับสิได้โคตัวไปก่อนเนาะทุกคนก่อนเฮาสิจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่งให้น้องสาวลาวคำม่วนเฮาเพื่อเฮาสิมีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อๆไปสำหรับมื้อนี้ บ๊ายบาย
เอาอีก